สุขทุกๆท่านนะฮะ นะอะไรจะเกิดมันก็เกิดมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเรายอมรับความจริง ถ้าเราสร้างเหตุไว้ผิดเราก็ยอมรับความจริง แต่เราจะไม่ยอมจำนน นะเราจะไม่ให้ชีวิตทำร้ายเราเพื่อน เราเลือกชีวิตของเราเองได้เราเลือกทิศทางชีวิตของเราเองได้ด้วยการสร้างเหตุใหม่ นะฮะอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วเพื่อน ต่อให้เพื่อนๆอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันก็เป็นไปไม่ได้ มันจะมีอยู่3สิ่งครับเพื่อน ที่เราไม่สามารถที่จะ ย้อนเวลากลับไปได้ย้อนกลับไปได้อะ หนึ่งก็คือเวลาเนี่ยแหละ เวลา นะฮะมันเดินหน้าอย่างเดียว เวลามันไม่เคยหยุดรอใครเพื่อน นะมันไม่สนใจด้วยว่าเพื่อนๆจะทุกข์เพื่อนๆจะสุขเพื่อนๆจะ เป็นยังไงไม่รู้อะมันไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นหน้าที่ก็คือไปข้างหน้า ถูกไหม เวลาไม่เคยย้อนกลับเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไร กับอดีตได้ถูกไหม วางมันไว้ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรมันได้แล้ว ยอมรับความจริงแต่ว่าไม่ยอมจำนนมัน หาทางที่จะไป นะก็พิจารณาดูว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะเรากำลังทุกข์เรื่องอะไรอยู่ ความทุกข์ตรงนี้ต้นสายปลายเหตุมันไหลมาจากตรงไหน นะพอเรารู้ต้นสายปลายเหตุแล้วเราก็ไปดับที่เหตุ นะหยุดสร้างเหตุ นะหยุดสร้างเหตุ ผลลัพธ์ใหม่ๆมันก็ไม่เกิดขึ้นที่ไม่ดีไม่ดีแล้วเหตุปัจจัยอะไรที่ มันนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีเราก็ทำ เราสร้างเหตุใหม่ เห็นไหมเพื่อนอันนี้ก็คือวิธีการแก้นะ การแก้กรรมไม่ได้ว่าไปแก้การกระทำเก่าๆไม่ใช่ แค่เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการพูดเปลี่ยนการกระทำของตัวเอง กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองใหม่ตั้งเป้าหมายตั้งปณิธานใหม่ ไม่จมอยู่กับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีต ไม่เอาเรื่องราวในอดีตต่างๆมากำหนดชีวิตที่เหลือของเราทั้งหมดกำลังขัดเกลาตัวเองเพื่อนนะเรากำลังฝึก เรากำลังอยู่กับโลกภายในใจเราเรากำลังพัฒนาจิตใจเรา เรื่องทุกเรื่องอะไรก็อย่าเพิ่งมาไปคิดถึงมันนะคิดถึงแต่การสวดมนต์นี่แหละเพื่อน นะบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย หรือว่าเพื่อนอาจจะสวดบทพาหุงก็ได้ นะจริงๆแล้วมันไม่ต้องเยอะแยะขนาดนี้หรอกเพื่อนเอาแค่บทเดียวก็ได้นะ แต่ว่าขอให้เรามีสติจดจ่ออยู่กับมันนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบบว่า สวดเยอะๆไม่ใช่นะ สวดให้แบบว่า เสียงดังฟังชัดนะหนักแน่นมั่นคงชัดถ้อยชัดคำถ้าเข้าใจความหมายยิ่งดีนะ เนี่ย ความขลังมันอยู่ที่สติ นะความขลังมันอยู่ที่สติความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่สติเพื่อน ถ้าเพื่อนขาดสติเพื่อนสวดเป็นร้อยครั้งพันครั้งมันก็ไม่ได้ผล นะมันก็ไม่ได้ผล นะจิตเพื่อนๆก็จะไม่สงบ นะจิตเราจะไม่เข้าสู่ความสงบเลยสมาธิมันก็จะไม่เกิด นะครับเพื่อนๆพอเพื่อนๆสวด ความทุกข์โฟกัสไปที่ความโชคร้ายนะ โฟกัสไปในเรื่องที่ผิดหวังนะหรือว่าผิดพลาดต่างๆเพื่อนๆต้องปล่อยวางมัน เพื่อนๆต้องกล้าทิ้งอดีต นะ แล้วอยู่กับปัจจุบันนะสวัสดีครับนะยินดีต้อนรับนะพี่จารุวรรณนะยินดีเช่นกันครับสวัสดีครับพี่อาริยานะ ขอบคุณมากพี่สมมาตรนะมีความสุขทุกคนนะเพื่อนนะ เพื่อนๆทำอะไรคิดอะไรพูดอะไรเพื่อนๆต้องตั้งสติให้ดีๆนะ เพื่อนๆจะผิดพลาดน้อยมากๆเลยแล้วเพื่อนๆก็จะไม่จมอยู่กับความทุกข์ นะฮะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเนี่ยนะให้เรารู้ทุกข์ให้เรารู้ เหตุของความทุกข์แล้วก็ให้เราดับที่เหตุ พระองค์ท่านนะไม่ได้สอนให้เรานะมีความสุขนะเพื่อนแต่สอนให้เราเรียนรู้อยู่กับความทุกข์ให้ได้ นะมันไม่มีหรอกเพื่อนๆนะใครที่เกิดมาในโลกนี้เราจะไม่ทุกข์ การเกิดมันเป็นทุกข์แน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนๆเราลองผิดลองถูกด้วยตัวเองบางครั้งมันก็เหนื่อย ถูกไหมเราอาจจะฉลาดเพื่อนเราอาจจะฉลาด นะถูกไหม เราลองผิดลองถูกเราไปเจ็บปวดด้วยตัวเราเองอ่ะ ถูกไหม แต่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปเจ็บปวดด้วยตัวเองก็ได้บางครั้งเราดูจากชีวิตคนอื่นก็ได้เขาทำแบบนี้เขาคิดแบบนี้เขาพูดแบบนี้ผลลัพธ์ชีวิตเขาเป็นแบบนี้ ถูกไหมเราใช้เขาเป็นไอดอลก็ได้ ถูกไหม อะไรคือถ้าผลลัพธ์เขาดีเขารวยเขามีความสุข เราก็ดูว่าวิธีคิดวิธีทำเขาทำยังไง แล้วเราลองเอามาปรับใช้กับเราดู หรือว่าถ้าเขาทำไปแล้วมันไม่ดีเราก็อย่าไปทำตามเขาถ้าเราทำตามเขาผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนกับเขาไง นะเขาเรียกว่าการใช้ปัญญาเพื่อนใช้สติพอสติมาปัญญาเกิด ถูกไหม เพื่อนๆก็เลือกเอาแล้ว อย่าคิดว่าเวลาเรามีเยอะนั้นเพื่อน เวลาเรามีจำกัดทุกคนแหละแล้วไม่เท่ากันด้วย นะฮะสวัสดีครับพี่เอ็มดาย แล้วเราลองเอามาปรับใช้กับเราดู หรือว่าถ้าเขาทำไปแล้วมันไม่ดีเราก็อย่าไปทำตามเขาถ้าเราทำตามเขาผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนกับเขาไง นะเขาเรียกว่าการใช้ปัญญาเพื่อนใช้สติพอสติมาปัญญาเกิด ถูกไหม เพื่อนๆก็เลือกเอาแล้ว อย่าคิดว่าเวลาเรามีเยอะนั้นเพื่อน เวลาเรามีจำกัดทุกคนแหละแล้วไม่เท่ากันด้วย นะฮะสวัสดีครับพี่เอ็มดานะยินดีต้อนรับนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนการที่เรา ไปสนใจชีวิตคนอื่นมากจนเกินไปอ่ะ ถามว่าการดูชีวิตคนอื่นน่ะถ้าเราดูให้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์เพื่อน ถ้าเราดูให้มันเป็นโทษมันก็เป็นโทษนั่นแหละ มนุษย์นี่แปลกอย่างนึงคือชอบเปรียบเทียบไงเพื่อน สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองโดยที่ ตัวเองก็ไม่ ปกติดีอยู่แล้วอ่ะไปเอาทุกข์เข้ามาใส่ใจตัวเองอ่ะ ไอ้ใจนี่แหละเพื่อนใจนี่แหละ เวลามันไปข้างนอกนะไอ้ใจเนี่ยมันมักจะนำความทุกข์กลับมาให้เราทุกข์ใจไง นะถูกไหมเพราะว่าเราขาดสติ ได้นะได้พรข้อหนึ่ง นะมนุษย์ทุกคนได้พรข้อหนึ่งคือ ความสามารถในการเลือกชีวิตตัวเอง นะเพื่อนๆเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีก็ได้ เลือกที่จะมีชีวิตที่เลวก็ได้ นะเพื่อนๆจะพูดดีก็ได้ นะจะพูดไม่ดีก็ได้จะให้กำลังใจก็ได้ จะทำร้ายกำลังใจก็ได้ ถูกไหมเราเป็นคนเลือก นะภพภูมิอื่นไม่มีนะครับเพื่อนภพภูมิอื่นไม่มีนะ ภพภูมิอื่นที่เขาเสวยผลอย่างเดียว นะเราเลือกได้ ถ้าชีวิตมันไม่ดีเพื่อนนะ ถูกไหม ถ้ากรรมลิขิตให้เรามาเกิดแล้ว มันมอบ เส้นทางชีวิตของเราไม่ดีเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง เส้นทางชีวิตของเราได้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้เปลี่ยนแปลงดวงได้ นะครับ จริงอยู่ว่า กรรมนั้นเพื่อนวิบากกรรมนะมันไม่มีใครแก้ได้ เราไม่สามารถไปย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้กฤษดาแสง อ๋อแสงคำนะฮะผมรู้สึกกังวลอนาคตใช่ไหมฮะเพื่อนๆไม่มั่นใจในอนาคตตัวเองใช่ไหม นะมันเป็นทุกคนเป็นหมดนะจริงๆแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าอนาคตเนี่ยมันไหลมาจาก การสร้างเหตุในปัจจุบันนะ ถูกไหม อนาคตมันคือผลลัพธ์จากการสร้างเหตุในปัจจุบันเพราะฉะนั้นน่ะอนาคตมันพลิกผันได้ตลอด เพราะฉะนั้นน่ะเพื่อนๆ อย่าไปจมอยู่กับมันอดีตก็เหมือนกันน่ะอนาคตก็เหมือนกันอย่าไปอยู่กับมัน ให้มาอยู่กับปัจจุบัน ถูกไหม เพื่อนๆปรารถนาอยากจะให้ชีวิตในอนาคตของตัวเองเป็นแบบไหนอ่ะ อันนั้นคือเป้าหมายของเรา ถูกไหมแล้วเราก็ย้อนเวลากลับมานะกลับมาที่ปัจจุบันอะ ลงมือทำพาตัวเองไปสู่ สิ่งที่ตัวเองต้องการ ลงมือทำ นะพยายามปล่อยวางความคิดนะ